ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์โดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทยเที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมสนับสนุนโดยบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดสบายใจเมื่อใช้ปุ๋ยตรา3ห่วง ย่านดังขลังดีในแบบอเมริกันสไตล์ที่กรุงวอชิงตัน ดีซีไม่มีที่ใดจะดังขลังดีไปกว่าที่นี่ครับสถาบันสมิธโซเนียนแหล่งรวมสุดยอดพิพิธภัณฑ์และหอศิลป์มากถึง 13 แห่งคออาร์ตทั้งหลายต้องไม่พลาดครับ โอ้นี่ จะเห็นได้ว่าแต่ละวันเนี่ย มีคนมาเข้าชมพิพิธภัณฑ์ในบริเวณสมิธโซเนียนเนี่ยเยอะมากนะครับ อย่างเช่นที่นี่ก็เป็น National Museum of American History เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของเขาที่บอกเล่าเรื่องราวตำนานการก่อสร้างประเทศชาติของเขา แล้วก็มาจัดแสดงให้ได้ชมกันเนี่ยฮะในพิพิธภัณฑ์ที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างที่นี่ สมิธโซเนียนครับ เขียนมาพักเหนื่อยแถวนี้ก่อนดีกว่าโอ้โหนี่พอดีเลยสวนประติมากรรม Sculpture Garden Pavilion Cafe ด้วยนะฮะ นี่ที่พักผ่อนหย่อนใจส่วนหนึ่งของ กลุ่มพิพิธภัณฑ์ที่นี่นะครับ National Gallery แล้วดูฮะทางลาดเข้าไปทั่วเลยอย่าเข้าไปชมเลยนะครับ นี่ฮะข้ามถนนทุกจุดนะฮะฟุตบาททางเท้าเนี่ยเขาก็ไม่ลืมใส่ทางลาดเข้าไป ตามกฎหมายตามกติกาโลกตามหลักสิทธิความเสมอภาคตามหลักอารยสถาปัตย์เดะเลยนี่นะฮะ และนี่ก็เป็นหอศิลป์แห่งชาติของ อเมริกานะฮะทุกจุดทุกอาคารสถานที่เขาก็จะมีการติดตั้งเนี่ย Universal Design สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนทั้งมวลนะฮะ ที่เรียกว่าอารยสถาปัตย์คือแบบนี้แหละฮะ โอ้นี่ ภาพเขียนของศิลปินที่ยิ่งใหญ่ อีกคนหนึ่งของโลก ปาโบ ปิกัสโซ Classical Head นี่โอ้โห เนี่ยหัวของผู้หญิงคลาสสิกเนี่ยทรงผมเป็นภาพเขียนที่ปิกัสโซเขียนขึ้นในยุคต้นของเขานะฮะสีน้ำมันบนผ้าใบ ปีค.ศ. 1922ในหอศิลป์ ที่อเมริกาเนี่ยฮะเขาจะมีเนี่ยลิฟต์เฉพาะคนนั่งวีลแชร์ เนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวกในการขึ้นลงชั้นต่างๆ โอ้นี่มาถึงมุมภาพศิลปินคนโปรดที่สุดของผมนะฮะ วินเซนต์แวนก๊อกนี่แล้วดูผลงานเขาสิฮะนี่ โอ้โหผู้ปฏิวัติวงการศิลปะสมัยใหม่ยุคหลังอิมเพรสชันนิสต์นะนี่ ภาพนี้เขียนขึ้นมาเป็นภาพหญิงสาวสวยคนหนึ่ง แถวๆฝรั่งเศสโอ้ดูชุดของแม่นางนี่สีสันเหลือเกิน
No botinho e tal, na
โอ้แล้วก็มาถึงภาพที่โด่งดังที่สุดของเขา อีกภาพหนึ่งคือชิ้นนี้ Self-Portrait ภาพเหมือนตัวเขาเองดูฮะ นี่ก่อนตัดใบหูนะครับเนี่ย โอ้โหทรงพลังเป็นอย่างยิ่ง โอ้โหนี่ ห้องนี้ก็น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับคนที่ชอบงานศิลปะแนวแบบ post impression นะฮะ ยุควินเซนต์แวนโกะเนี่ยเพื่อนร่วมสมัยกันเนี่ยพรโกแกง
Nesse calor tem que nascer um mundo melhor.
โอ้โหห้องนี้ก็เป็นห้องแสดงของศิลปินที่มีชื่อเสียงที่สุดอีกคนหนึ่งชาวอเมริกันในยุคปัจจุบันนะฮะ เขามีนามว่าแจสเปอร์จอห์น สมัยที่ผมเรียนงานศิลปะเรียนจิตรกรรมอะไรพวกนี้นะฮะผมชอบงานเขา
E a minha alma de emoção.
โอ้โหนี่ เป็นภาพจิตรกรรมที่น่าทึ่ง อีกชิ้นหนึ่งของศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดอีกคนหนึ่งชาวอเมริกันในอดีต เขามีนามว่าแจ็คสันพอลล็อกดูฮะงานศิลปะของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเข้าใจว่าวันดีคืนดีเนี่ยคงเมาแล้วเดินเตะกระป๋องสีสาดฟึบเลยกลายเป็นที่มาของลัทธิศิลปะตามแบบฉบับของแจ็คสันพอลล็อกคือเนี่ยสาดสีฟึบฟึบฟึบ เนี่ยจะว่าเป็นมวยสร้างของรัฐบาลอเมริกาเรื่องของศิลปะสมัยใหม่ก็ว่าได้เขาแล้วครับแจ็คสันพอลล็อกเจ้าของลีลาสาดสี โอ้โหนั่นแหละครับดังขลังดีกับงานศิลปะมูลค่าชิ้นละหลายพันล้านบาทจากผลงานศิลปินชื่อดังระดับโลกที่หอศิลป์ในกรุงวอชิงตัน ดีซีครับช่วงหน้าอร่อยเหาะร้านสควอยาริมแม่น้ำโปโตแมก